สามลา ลอยแค่ แล้ว วันนี้
ใต้เท้า นี่กระท่อมของข้า
ฟั่นจงหัว
ขอรับ
ไปเชิญแม่ของเจ้าออกมา
ขอรับ ท่านแม่ ท่านเปามายืนอยู่หน้ากระท่อมแล้ว ลูกจะพองท่านแม่ออกไปพบท่านเปา
ไม่ต้อง ไปเชิญท่านเปามาในกระท่อมหาแม่
อ๋อ แม่จ๋ากระท่อมของเราสกปรกโสโครกจะให้เจ้านายผู้สูงศักดิ์เข้ามาได้อย่างไร ลูกเกรงว่าเขาจะไม่เข้ามา
ลูกแม่ ลูกจงนำคำพูดของแม่ ไปบอกเปาบุญจินว่า แม่ของเจ้ายังทนอยู่ได้ถึงสิบแปดปี ฐานะเขาเป็นใคร จะอยู่เพียงชั่วครู่ไม่ได้เชียวหรือ
จ้าจ้าลูกจะรีบไปบอกเขาเดี๋ยวนี้ ท่านใต้เท้า แม่ของข้าเชิญท่านเข้าไปในกระท่อมขอรับ
วังอาจ แม่ของเจ้าเป็นแค่หญิงสามัญชนไปพาแม่เจ้ามาหาใต้เท้า
ใต้เท้า แม่ของข้าบอกว่าเขายังทนอยู่ได้ถึงสิบแปดปี ฐานะท่านเป็นใคร จะอยู่เพียงชั่วครู่ไม่ได้เชียวหรือ
ฟังคำพูดของนาง คงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ จางหลงเจ้าหู เจ้าทั้งสองไปรอข้าที่ใต้ต้นไม้ ฟั่นจงหัว
ขอรับ
นำทาง
ขอรับ เชิญใต้เท้า ท่านแม่ ท่านเปามายืนอยู่ต่อหน้าแม่แล้ว
หากเป็นเปาบุญจิ้นจริงแล้วจงคุกเข่าต่อหน้าข้าให้ข้าพิสูจน์ดูว่าเป็นเปาบุญจิ้นจริงหรือไม่
บังอาจ ข้าเปาบุญจิ้นอยู่ที่นี่แล้ว
กระดูกของเจ้าบ่าวไม่เข้าตำรา วาสนาน้อยไม่ใช่เปาบุญจิ้นแน่นะ
ข้าเอาวุฒิมาอยู่ที่นี่แล้ว
กระดูกของเจ้าบ่าวก็ไม่เข้าตำรา วาสนาน้อยไม่ใช่เปาบุญจิ้นนั่นแหละ กระดูกของท่านหนักแน่นเป็นคนสูงศักดิ์มีวาสนาท่านคือเปาบุญจิ้นแน่นอน
แม่นางเป็นใคร มีคดีอันใดซับซ้อนบอกข้ามา
ให้ทุกคนออกไปก่อน ข้าจะบอกความจริงแก่ท่าน
เจ้าทั้งหมด ออกไปเดี๋ยวนี้
ขอรับ
ครับ แม่นาง โปรดเล่าความจริงมาเถิด
ตายค่ะ